ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจขอขอบคุณ บทที่ แปดสิบหก ดูรูปคนนี้ให้ดีๆนึกออกไหมว่าเคยเจอที่ไหน ฉินจะถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่รอให้อีกฝ่ายตอบเขาก็ตบหน้าไป๋หวู่ชางดังสนั่น ป้าบ ไป๋หวู่ชางผู้มีฉายาความไม่เที่ยงสีขาวได้แต่ทนรับความเจ็บปวดจากฝ่ามือที่ฟาดลงมาดวงตาแดงก่ำไปด้วยความแค้น หน้าอัปยศ ช่างหน้าอับยสิ่งหนิงกะ เขาที่เป็นถึงยอดฝีมือระดับห้ากลับต้องมานอนให้เด็กหนุ่มทำร้ายเช่นนี้ ตอนนี้ไป๋หวู่ชางถูกย่ำยีศักดิ์ศรีจนหมดสิ้นแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากกัดฟันอดทน ในสภาพบาดเจ็บเช่นนี้เขาไม่กล้าขยับตัว หากจะสู้ต่อก็ยังพอมีโอกาสแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาลังเล พลังโจมตีระดับสูงเมื่อครู่นั้นไม่ธรรมดาไม่เหมือนกับความสามารถปกติของเด็กหนุ่มอาจมียอดฝีมือซ่อนตัวอยู่แถวนี้ก็ได้ ฉินจะแม้จะแข็งแกร่งในสภาวะพลังพลานโลหิตแต่ก็ยังมีข้อจำกัด ในสายตาของไป๋หวู่ชางฉินจะอย่างมากก็แค่สู้กับผู้ฝึกฝนระดับห้าได้แต่ไม่น่าถึงขั้นเอาชนะได้ อีกอย่างเขาไม่ได้เห็นกับตาว่าฉินจะเป็นคนปล่อยลำแสงพลังโจมตีมาเขาจึงไม่เชื่อว่าเด็กหนุ่มจะมีพลังถึงเพียงนั้น ฉินจะไม่รู้ว่าไป๋หวู่ชางกำลังคิดอะไร เห็นอีกฝ่ายนอนนิ่งจ้องตนอยู่เขาก็ยกมือขึ้นอีกครั้งเตรียมจะสั่งสอนต่อ ก่อนที่ฉินจะจะทำอะไรแมวอาถรรพ์ก็ส่งเสียงร้องเหมียวพร้อมกระโดดขึ้นไปเกาะบนศีรษะของไป๋หวู่ชาง หืมเจ้านี่กำลังแอบฟื้นฟูพลังอยู่งั้นหรือ ฉินจะเลิกคิ้วถามเมื่อได้รับการส่งความคิดจากแมวอาถรรพ์เห็นมนุษย์กับแมวสื่อสารกันได้สีหน้าของไป๋หวู่ชางก็เปลี่ยนไปทันที เขาคิดว่าจะแอบใช้วิชาลับฟื้นฟูพลังได้โดยไม่มีใครรู้แต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาของแมวอาถรรพ์ วิชาลับนี้แม้จะไร้กาจและสิ้นเปลืองพลังแต่ก็ช่วยให้ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ต่อให้ฉินจะเป็นระดับหกเขาก็อาจไม่ทันสังเกตเห็นการใช้วิชาลับนี้ แต่แมวอาถรรพ์กลับรับรู้ได้ นี่มันแมวอะไรกัน หน้าผากของไป๋หวู่ชางปูดโปนด้วยเส้นเลือดสีเขียวโทสะพลุ่งพล่าน ตอนต่อสู้กันก่อนหน้านี้เขาเห็นฉินจะคอยปกป้องแมวอาถรรพ์ตลอดเวลา แต่เพราะแมวอาถรรพ์ปลอมตัวเป็นแมวธรรมดาไป๋หวู่ชางจึงไม่ทันสังเกตความผิดปกติเลยไม่ได้ใส่ใจอะไร ไม่ทันที่ไป๋หวู่ชางจะคิดต่อว่าแมวตัวนี้เป็นประเภทใดเท้าของฉินจ่าก็กระทืบลงบน อกเขาอย่างรุนแรง ตึง ดวงตาของไป๋หวู่ชางเบิกโพลงอ้าปากพ่นเลือดออกมาแทบจะหายใจไม่ออก ตอนนี้ฉินจ่าก็แข็งแกร่งไม่ใช่น้อย แม้จะไม่ได้อยู่ในสภาวะพลังผลาญโลหิตแต่ด้วยพลังระดับสองของเซียนยุทธก็เอาชนะผู้ฝึกฝนระดับห้าที่บาดเจ็บสาหัสได้ไม่ยาก เห็นไป๋หวู่ชางพ่นเลือดออกมาฉินจ่าก็พอใจเงยหน้าถามแมวอาถรรพ์เป็นไงล่ะ อะไรนะยังแอบฟื้นฟูพลังอยู่อีกแถมเร็วกว่าเดิม งั้นต้องจัดให้หนัก น้ำเสียงราบเรียบของฉินจะฟังดูเหมือนฝันร้ายในหูของไป๋หวู่ชางเขาสับสนว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวร้าย เด็กคนนี้ช่างโหดเหี้ยมเหลือเกิน ไม่เหมือนนักศึกษาที่ไร้เดียงสาเลยสักนิด ตึง อีกครั้งที่ไป๋หวู่ชางถูกกระทืบจนพ่นเลือดลำธารเลือดพุ่งสูงถึงสองเมตรแสดงให้เห็นว่าฉินจะใช้แรงมากเพียงใด ภายใต้เท้าของฉินจ่าพลังของไป๋หวู่ชางอ่อนแรงลงวิชาลับที่ใช้ฟื้นฟูก็ถูกย่ำยีจนใช้การไม่ได้ เป็นไงหนักพอแล้วหรือยัง ฉินจะถามด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แมวอาถรรพ์ส่งเสียงเหมียวพลางส่ายหัวเบาๆหางฟูพริ้วไหวก่อนจะส่งความคิดมาบอกอีกครั้ง การฟื้นฟูของเขาล้มเหลวไปแล้ว ฉินจ่าพยักหน้ารับด้วยความพอใจก่อนจะยกขาขึ้นเตรียมกระทืบซ้ำที่เดิมไป๋หวู่ชางที่ถูกย่ำยีติดต่อกันสองครั้งจนวิชาลับพังพินาศไม่มีแรงต้านทานอีกต่อไปเมื่อเงยหน้าเห็นขาที่ยกขึ้นเหนือศีรษะเขาก็ตะโกนด้วยความหวาดกลัวได้โปรดไว้ชีวิตด้วยการโจมตีของฉินจะหยุดชะงักไปชั่วครู่แต่นั่นเป็นเพียงการพัก สั้นๆเท้าที่หนักอึ้งไร้ความปราณีตกลงมาในทันทีโครมไป๋หวู่ชางพ่นเลือดออกมาอีกครั้งสูงที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาก่อนจะทรุดฮวบลงกับพื้นตาเหลือกขาวหมดสติไปอืมกระดูกคงแตกไปไม่น้อย ถ้าเป็นคนธรรมดาคงตายไปแล้วฉินจะถามพลางอุ้มแมวอาถรรพ์ขึ้นจากศีรษะของไป๋หวู่ชาง เหมียวแมวอาถรรพ์ตอบรับก่อนจะกระโดดลงจากมือฉินจะมายังพื้นยื่นอุ้งเท้าเล็กๆวางบนหน้าผากของไป๋หวู่ชางที่หมดสติทันใดนั้นใบหน้าของไป๋หวู่ชางก็แสดงอาการหวาดกลัวปนเคลิบเคลิ้มต้องยอมรับว่าพลังสร้างภาพหลอนของแมวอาถรรพ์นั้นร้ายกาจยิ่งนัก โดยปกติคนที่หมดสติจะไม่ถูกภาพหลอนรบกวนแต่พลังของแมวอาถรรพ์สามารถแทรกซึมเข้าไปในความฝันควบคุมได้ตามต้องการแม้จะหมดสติก็หนีไม่พ้นแมวอาถรรพ์หันมาส่งความคิดบอกฉินจ่าฉินจ่ารู้สึกถึงบางสิ่งจึงยื่นมือลูบหลังแมวอาถรรพ์เบาๆเส้นไหมออร่าสี่เส้นไหลออกจากฝ่ามือ เมื่อเส้นไหมออร่าสัมผัสกับแมวอาถรรพ์ภาพตรงหน้าฉินจ่าก็เปลี่ยนไปเศษเสี้ยวความทรงจำมากมายปรากฏขึ้นพอเห็นภาพเหล่านั้นฉินจ่าก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ด้วยพรสวรรค์ผสานรวมสวรรค์กับมนุษย์ของเขาไม่น่าจะเห็นภาพหลอนได้นี่คงเป็นความทรงจำของไป๋หวู่ชางหรือว่าแมวอาถรรพ์จงใจให้เขาเห็นวิธีนี้คงเทียบชั้นวิชาค้นวิญญาณในตำนานไม่ได้แต่ก็ดีกว่าไม่มีฉินจ่าอุทานในใจพยายามรวบรวมและเรียบเรียงเศษเสี้ยวความทรงจำที่กระจัดกระจาย แม้แมวอาถรรพ์จะสำรวจความทรงจำได้ไม่สมบูรณ์และยังสับสนอยู่บ้างแต่ภายใต้การชี้นำอย่างมีจุดหมายฉินจ่าก็พบเรื่องราวของกู้หว่านจือน้องสาวของกู้หมิงในความทรงจำของไป๋หวู่ชางอย่างรวดเร็วความทรงจำแรกคือตอนที่กู้หว่านจือถูกราชาฉินกวงพาตัวมาที่อพาร์ตเมนต์ บังเอิญว่าอพาร์ตเมนต์นั้นเป็นที่พักของไป๋หวู่ชางในตอนนั้นไป๋หวู่ชางดูเหมือนจะยังไม่มีตำแหน่งสูงในองค์กรยมโลกเขาได้แต่คอยรับใช้ราชาฉินกวงอย่างนอบน้อมไม่กล้าพูดอะไรจากนั้นความทรงจำก็ขาดหายไปเมื่อกู้หว่านจือปรากฏในความทรงจำของไป๋หวู่ชางอีกครั้งเวลาผ่านไปสิบปี กู้หว่านจือเติบโตเป็นสตรีงดงามสง่าและได้กลายเป็นสมาชิกขององค์กรยมโลกมีฉายาว่าเมิ่งผอแล้วความทรงจำก็ขาดหายไปอีกครั้งขณะที่ฉินจะกำลังจะสืบค้นต่อร่างที่หมดสติของไป๋หวู่ชางก็ชักกระตุกอย่างฉับพลันภาพตรงหน้าหายวับไปเกิดอะไรขึ้นฉินจะขมวดคิ้วถามเสียงดัง แมวอาถรรพ์ส่งเสียงเหนียวพลางส่ายหัวถอนกรงเล็บกลับแล้วส่งความคิดมาบอกว่าความทรงจำของไป๋หวู่ชางมีตราประทับปิดกั้นไว้ไม่สามารถสืบค้นต่อได้หากฝืนทำต่อเขาอาจตายได้ได้ยินคำตอบเช่นนั้นฉินจ่าก็นิ่งเงียบไปแมวอาถรรพ์ช่วยได้มากพอควรแล้วไม่จำเป็นต้องบุกรุกความลับให้ลึกจนเกินไป อย่างน้อยก็รู้ว่ากู้หว่านจือยังมีชีวิตอยู่นี่ก็พอให้เขาสามารถรายงานความคืบหน้าให้กู้หมิงได้แต่เรื่องที่กู้หว่านจือกลายเป็นเปินไปแล้วฉินจ่าไม่แน่ใจว่ากู้หมิงจะยอมรับได้หรือไม่ช่างเถอะเรื่องราวซับซ้อนยิ่งขึ้นทุกทีฉินจะครุ่นคิดอย่างกังวลไม่แน่ใจว่าควรบอกกู้หมิงดีหรือไม่ แต่พอเห็นไป๋หวู่ชางชักรุนแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับจะตายฉินจ่าจึงเตะศีรษะเขาอีกครั้งการช่วยเหลือทางกายภาพครั้งนี้ทำให้ไป๋หวู่ชางสลบไปสนิทและไม่ถูกตราประทับความทรงจำรบกวนอีก รบบทที่แปดสิบเจ็ดฉินจะหยิบผลไม้วิญญาณขึ้นมาแทะพลางนั่งลงที่เดิมมือล้วงถุงปลาแห้งออกมาเปิดแมวอาถรรพ์ได้กลิ่นหอมก็รีบกระโดดขึ้นมาที่ขาดวงตากลมโตจ้องมองปลาแห้งอย่างสนใจฉินจะก้มมองพร้อมรอยยิ้มลูบหัวเล็กๆของแมวน้อยเบาๆก่อนหยิบปลาแห้งชิ้นเล็กยื่นให้ เอาละแกช่วยฉันได้ดี นี่คือรางวัลตอบแทนขณะที่พูด สายตาของฉินจะเหลือบไปเห็นมือของไป๋หวู่ชางที่นอนสลบอยู่เอ๊ะคนผู้นี้มีแหวนมิติถึงสามวงบนนิ้วเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนยัดถุงปลาแห้งทั้งหมดให้แมวอาถรรพ์ จากนั้นมองซ้ายมองขวาให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนี้แล้วยื่นกรงเล็บปีศาจออกไป พอถอดแหวนทั้งสามวงจากนิ้วของไป๋หวู่ชางได้ฉินจ่าก็อดตื่นเต้นไม่ได้แหวนทั้งสามเป็นแหวนมิติทั้งหมดโดยปกติแล้วผู้ฝึกฝนระดับสูงมักไม่ใช้แหวนมิติเว้นแต่กรณีพิเศษเพราะพวกเขามีวิธีเก็บของในพื้นที่เฉพาะของตัวเองซึ่งสะดวกและปลอดภัยกว่าแหวนมิติมากอีกทั้งไม่ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่าย ที่ไป๋หวู่ชางพกแหวนมิติถึงสามวงติดตัวมาด้วยนั้นมีเหตุผลเพียงสองประการหนึ่งเขาร่ำรวยจนไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่เก็บของส่วนตัวสองเขาต้องการใช้มันแลกเปลี่ยนกับผู้อื่นในเร็ววันนี้แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดตอนนี้มันก็ตกเป็นของฉินจ่าแล้วนี่ฉันกลายเป็นโจรไปแล้วสินะ ฉินจ่าพึมพำก่อนใช้จิตสำรวจดูภายในแหวนทั้งสามวงพอตรวจสอบเสร็จเขาแทบจะหลุดคำออกมาไม่รู้ว่าไป๋หวู่ชางเป็นคนเจ้าระเบียบหรือเปล่าแหวนทั้งสามวงบรรจุหินวิญญาณผลไม้วิญญาณและวัสดุญาณแยกประเภทไว้อย่างเป็นระเบียบวัสดุญาณฉินจ่าไม่สนใจนักเพราะยังใช้ไม่ได้ในตอนนี้ แต่หินวิญญาณและผลไม้วินนั้นคือสิ่งที่เขาต้องการอย่างยิ่งนี่สินะที่เรียกว่ารวยแบบชั่วข้ามคืนคิ้วของฉินจะเลิกขึ้นด้วยความตื่นเต้นในแหวนวงที่เก็บหินวิญญาณมีหินวิญญาณระดับสูงกว่าสามร้อยก้อนและระดับกลางอีกกว่า สองพัน ก้อนคิดเป็นมูลค่ากว่าห้าสิบล้านเหรียญมังกร ส่วนแหวนที่เก็บผลไม้วิญญาณก็เต็มไปด้วยผลไม้คุณภาพดีนานาชนิดฉินจะรีบถ่ายโอนหินวิญญาณและผลไม้วิญญาณทั้งหมดมาไว้ในแหวนมิติของตนจนเกือบเต็มพื้นที่ส่วนแหวนที่เก็บวัสดุญญาณนั้นเขาไม่แตะต้องหลังจัดการเสร็จเขาก็สวมแหวนทั้งสามวงที่ว่างเปล่าคืนบนนิ้วของไป๋หวู่ชาง จากนั้นหยิบหินวิญญาณระดับสูงสองก้อนส่งให้แมวอาถรรพ์ที่กำลังคาบปลาแห้งอยู่พลางกระแอมในลำคอแกไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะเข้าใจไหม แมวอาถรรพ์พยักหน้าหงึกๆมันฉลาดพอที่จะรู้ว่ายิ่งฉินจะรวยชีวิตของมันก็จะยิ่งสบายคนและแมวต่างบรรลุข้อตกลงกันอย่างเงียบๆฉินจะกินผลไม้ในมือจนหมดแล้วหยิบเชือกออกจากแหวนมิติเขาอุ้มร่างไป๋หวู่ชางที่ยังคงหมดสติขึ้นมาใช้เชือกมัดแบบกระดองเต่าอย่างชำนาญ เมื่อมัดจนแน่นหนาดีแล้วฉินจาก็แบกร่างของไป๋หวู่ชางขึ้นหลังผูกยึดให้แน่นไปกันเถอะแมวอาถรรพ์เงยหน้ามองท่าทางลังเลไม่อยากทิ้งปลาแห้งที่ยังกินไม่หมด แต่สุดท้ายก็กระโดดขึ้นไปเกาะบนไหล่ของฉินจ่าพร้อมหินวิญญาณระดับสูงสองก้อนที่ได้มาพื้นที่ที่ถูกเผาไม่ช่างรกร้างว่างเปล่าและเงียบเหงา แต่ฉินจ่าไม่ได้อ้างว้างนักเพราะมีแมวอาถรรพ์เป็นเพื่อนร่วมทางทว่าการแบกร่างของไป๋หวู่ชางที่บาดเจ็บสาหัสและยังคงหมดสติอยู่นั้นทำให้การเดินทางช้าลงมากฉินจะเคยคิดจะทิ้งไป๋หวู่ชางไว้ตามลำพังแต่อย่างไรเสียคนผู้นี้ก็เป็นสมาชิกสำคัญขององค์กรยมโลก การจับตัวเขาไปส่งมอบให้สำนักกำกับดูแลย่อมได้รับรางวัลแน่นอนอีกอย่างวิทยาลัยกำลังสืบสวนว่าทำไมสมาชิกองค์กรยมโลกถึงเข้าออกดินแดนลับจันทราเย็นได้อย่างอิสระการจับตัวเขาไปส่งมอบจะต้องได้รับรางวัลอีกก้อนแน่หากไป๋หวู่ชางรู้สึกตัวตอนนี้และรู้ว่ามีคนไม่เพียงปล้นของเขาแต่ยังพาตัวไปรับรางวัลสองต่อเขาคงโกรธจนตายคาที่ การเดินทางกลับไปยังจุดที่เขาตกลงมาใช้เวลานานกว่าเดิมมากฉินจะสังเกตทิศทางแล้วมุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่ดาบวิญญาณของหลิวอันส่งมาเขามีข้อมูลเกี่ยวกับกู้หว่านจือแล้วแต่คงไม่อาจเปิดเผยความลับทั้งหมดได้อย่างน้อยต้องพาไป๋หวู่ชางไปพบผู้อำนวยการก่อน ระหว่างทางฉินจะใช้เวลาเดินทางทั้งวันจนในที่สุดก็เห็นค่ายเล็กๆในเขตที่ถูกเผาไหม้เจอแล้วเมื่อมองเห็นค่ายในระยะไกลฉินจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ขาทั้งสองข้างเริ่มอ่อนล้าแม้เขาจะมีสภาวะที่แท้จริงช่วยและไม่ต้องกังวลเรื่องออร่าแต่การเดินทางทั้งวันก็ทำให้เหนื่อยล้าไม่น้อย บริเวณค่ายมีการป้องกันแน่นหนาก่อนที่ฉินจะจะเข้าใกล้สมาชิกสองคนของสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดก็ตะโกนมาว่าหยุดโปรดแจ้งตัวตนด้วยคนหนึ่งบนพื้นถือดาบวิญญาณชี้มาที่ฉินจ่าอีกคนยืนอยู่บนอากาศก็เรียกดาบวิญญาณออกมาเช่นกันเห็นพวกเขาระแวดระวังขนาดนั้นฉินจ่าจึงถอยหลังก้าวหนึ่งพลางตอบ ฉินจ่าจากแผนกตรวจสอบวินัยสหภาพนักศึกษามหาวิทยาลัยไหเฉิงนักศึกษามหาวิทยาลัยไหเฉิงหรือ ชายที่ยืนอยู่บนพื้นขมวดคิ้วมองร่างที่สลบสลายบนหลังฉินจ่าแล้วถามแล้วคนที่อยู่บนหลังคุณคือใครความไม่เที่ยงสีขาวไป๋หวู่ชางจากองค์กรยมโลกฉินจ่าตอบตรงๆพอได้ยินคำว่าองค์กรยมโลกสีหน้าของสมาชิกสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดทั้งสองก็เปลี่ยนไปทันที เห็นดังนั้นฉินจ่าจึงรีบอธิบายไม่ต้องกังวลเขาถูกฉันทำร้ายจนสลบหมดสติมาทั้งวันแล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะฟื้นคุณจับตัวเขามาได้งั้นหรือชายบนพื้นถามเสียงเครียดพลางสังเกตลมหายใจอ่อนแรงของไป๋หวู่ชางยังลังเลว่าควรเชื่อดีหรือไม่เหล่าหวังรีบกลับไปรายงานที่ค่าย ได้อีกคนพยักหน้ารับแต่ก่อนจะทันหันหลังกลับก็มีร่างหนึ่งเดินออกมาจากค่ายฉินใจเยี่ยมมากคุณจับไป๋หวู่ชางได้ฉันไม่ผิดหวังในตัวคุณจริงๆเสียงตะโกนดังมาก่อนที่คนผู้นั้นจะปรากฏตัวเป็นเจี้ยนซินหลี่หัวหน้าชุดปฏิบัติการของสำนักงานภัยพิบัติสูงสุด สมาชิกทั้งสองรีบยืนตรงแสดงความเคารพเมื่อเห็นเจี้ยนซินหลี่พอเจอคนคุ้นเคยฉินจ่าก็โล่งอกยิ้มทักทายออกไปลุงเจี้ยนผมกำลังตามหาหัวหน้าแผนกหลิวเธออยู่ในค่ายหรือเปล่าครับอยู่เข้ามาในค่ายกับฉันเถอะเจี้ยนซินหลี่ยิ้มอย่างพอใจที่ได้ยินคำว่าลุงเจี้ยนเขาโบกมือเรียกให้ฉินจ่าตามไป ไม่นานฉินจ่าก็เดินเข้ามาถึงค่ายเจี้ยนซินหลี่ไม่รอช้ารีบตะโกนว่าคุณหนูหลิวอย่าอยู่แต่ในค่ายสิแฟนของเธอมาหาแล้วเนี่ยพอได้ยินเช่นนั้นฉินจ่าแทบจะทรุดลงคุกเข่าอะไรฟระเนี่ยอุตส่าห์เรียกลุงเจี้ยนนอนแล้วยังมาแกล้งฉันแบบนี้อีกขณะที่เจี้ยนซินหลี่ยังตะโกนอยู่นั้นม่านเต็นท์ไม่ไกลก็เปิดออกหลิวชิงจื้อขมวดคิ้วมองออกมา พอเห็นฉินจะยืนทำหน้าเศร้าอยู่ดวงตาคู่งามของหลิวชิงจื้อก็เป็นประกาย เธอเดินออกมาจากค่ายคุณมาทำอะไรที่นี่ไม่ทันที่ใครจะตอบเจี้ยนซินหลี่ก็แซวทันทีอ้าวพูดแบบนี้ได้ยังไงฉินจะอุตส่าห์มาถึงดินแดนลับเพื่ออะไร ก็เพื่อเธอไงล่ะฉินจะพูดไม่ออกน้ำตาแทบไหลมองเจี้ยนซินหลี่อย่างอ้อนวอนลุงครับพอได้แล้วมั้ง บทที่ แปดสิบแปด เมื่อได้ยินคำพูดเย้าแหย่ของเจี้ยนซินหลี่หลิวชิงจื้อยังคงรักษาท่าทีเย็นชาไว้ได้เธอเพียงกระตุกมุมปากเล็กน้อยก่อนถามเสียงเรียบลุงเจี้ยนอะไรทำให้คุณอารมณ์ดีขนาดนี้เจี้ยนซินหลี่ตอบพลางวางมือบนไหล่ฉินจ่าด้วยรอยยิ้มกว้างฉินจะทำภารกิจสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ดูสิว่านี่เป็นใคร เขาบังคับให้ฉินจะหันหลังให้เห็นร่างที่สลบสลายบนหลังความไม่เที่ยงสีขาวดวงตาคู่งามของหลิวชิงจื้อฉายแววประหลาดใจฉินจะยิ้มบางๆฉันเจอเขานอนบาดเจ็บอยู่ข้างทางไม่รู้ว่าถูกใครทำร้ายมาแน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อคำแก้ตัวนั้นทั้งหลิวชิงจื้อและเจี้ยนซินหลี่ต่างรู้ดีว่าเรื่องไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่สิ่งสำคัญคือตอนนี้พวกเขาจับตัวไป๋หวู่ชางได้แล้ว หลิวชิงจื้อส่งเสียงอืมเบาๆก่อนหันไปถามเจี้ยนซินหลี่ลุงเจี้ยนคนคนนี้มีค่าหัวเท่าไหร่คนคนนี้ฉินจะจับมาได้ จะส่งให้วิทยาลัยหรือสำนักกำกับดูแลก็ได้ทั้งนั้นหลิวชิงจื้อกล่าวเสียงเรียบแต่ตอนนี้คณบดีและท่านพ่อไม่อยู่ที่นี่อย่างน้อยสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดก็ควรมีรางวัลใช่ไหม เจี้ยนซินหลี่อึ้งไปเมื่อเจอคำพูดตรงไปตรงมาเช่นนี้เขาหันไปมองฉินจาอย่างขอความเห็นฉินจายักไหล่ฉันเชื่อฟังหัวหน้าแผนกเขาไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธในเมื่อหลิวชิงจื้อกำลังช่วยเรียกร้องสวัสดิการให้จะเอาเท่าไหร่ละตั้งราคามาใบหน้าของเจี้ยนซินหลี่ดำคล้ำลง ตอนนี้หลิวอันอยู่นอกค่ายเมื่อฉินจะพาคนมาที่นี่เขาน่าจะเป็นคนได้รับผลประโยชน์แต่ใครจะคิดว่าหลานสาวจะหันมาช่วยคนอื่นแทนแน่ละเด็กสาวที่แต่งงานออกไปแล้วก็เหมือนน้ำที่สาดออกไปหินวิญญาณระดับสูง หนึ่งพัน ก้อนหลิวชิงจื้อชูนิ้วเรียวขึ้นแล้วพูด ฉินจะเบิกตากว้างด้วยความตกใจนี่มันปล้นกันชัดๆทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาปล้นมาจากไป๋หวู่ชางยังไม่ถึง หนึ่งพัน ก้อนด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ทำให้ฉินจะตกใจยิ่งกว่าคือเจี้ยนซินหลี่โบกมืออย่างไม่ใส่ใจแล้วมีหินวิญญาณระดับสูง หนึ่งพัน ก้อนปรากฏขึ้นบนพื้นทันที หนึ่งพัน ก้อนตามที่ขอฉินจะสูดหายใจเฮือกใหญ่ช่างต่างกันลิบลับระหว่างคนจนกับคนรวยตอนที่เขาถูกถังเซียนซานกดดันด้วยหินวิญญาณแค่สี่ร้อยก้อนเขายังต้องยอมอ่อนข้อแต่คนตรงหน้ากลับหยิบหินวิญญาณระดับสูงออกมา หนึ่งพัน ก้อนโดยไม่กระพริบตาหลิวชิงจื้อกวาดตามองหินวิญญาณเหล่านั้นก่อนจะผายมือไปทางเจี้ยนซินหลี่ส่งคนให้ลุงเจี้ยนได้ ฉินจ่าไม่รีรอรีบปลดร่างของไป๋หวู่ชางจากหลังโยนให้เจี้ยนซินหลี่ทันทีเดิมทีเขาตั้งใจจะพาไป๋หวู่ชางไปรับรางวัลแต่ในเมื่อหัวหน้าแผนกช่วยต่อนองค์ราคาให้สูงขนาดนี้แล้วจะลังเลอะไรอีกเจี้ยนซินหลี่รับร่างไป๋หวู่ชางไว้พลางพยักหน้าด้วยรอยยิ้มฉันจะพาเขาไปสอบสวนพวกเธอคุยกันต่อเถอะ พูดจบเขาก็รีบเดินจากไปทันทีเมื่อเจี้ยนซินหลี่จากไปหลิวชิงจื้อละสายตาจากร่างที่หายลับไปแล้วพูดเสียงอ่อนโยนอย่าใส่ใจคำพูดล้อเล่นของลุงเจี้ยนเขาก็เป็นแบบนี้และชอบพูดเรื่อยเปื่อยไม่เป็นไรครับหัวหน้าแผนกฉันไม่ถือสาฉินจะตอบก่อนจะครุ่นคิดสักครู่แล้วพูดต่อดูจากท่าทางรีบร้อนของลุงเจี้ยนค่ายคงเคยมีปัญหากับองค์กรยมโลกมาก่อนใช่ไหม นักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์ที่ออกจากค่ายไปเมื่อวันหายตัวไป พวกเขามีผู้นำเป็นยอดฝีมือระดับห้าในเขตพื้นที่ที่ถูกเผาไม่นี้ไม่น่ามีอะไรทำร้ายพวกเขาได้จึงคาดเดาว่าน่าจะตกอยู่ในมือองค์กรยมโลก คนของสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดกำลังเร่งสืบสวนอยู่หลิวชิงจื้ออธิบายพลางชี้ไปที่กองหินวิญญาณหินพวกนี้เป็นของคุณจะให้ฉันเก็บไว้ให้ไหม ขอบคุณครับหัวหน้าแผนก ฉินจ่าพยักหน้ารับด้วยความยินดี จริงๆแล้วเขาลำบากใจพอสมควรที่จะเก็บหินวิญญาณพวกนี้ทรัพย์สินที่ปล้นมาจากไป๋หวู่ชางก็เต็มแหวนมิติของเขาแล้วไม่มีที่จะใส่หินวิญญาณระดับสูงอีกพันก้อนแน่ๆ อีกอย่างการเก็บหินวิญญาณไว้ในแหวนมิติ นานๆย่อมทำให้พลังวิญญาณรั่วไหลแม้จะไม่ถึงกับเสื่อมระดับแต่ก็อาจเสียคุณภาพได้การฝากไว้กับหลิวชิงจื้อจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแม้ใจหนึ่งฉินจะอยากมอบหินวิญญาณระดับสูงสามร้อยก้อนที่ปล้นมาให้เธอแต่นั่นเป็นเงินผิดกฎหมายถ้าหลิวชิงจื้อรับไว้แล้วถูกตรวจพบอาจมีปัญหาภายหลังได้ ไม่นานทั้งคู่ก็นั่งคุยกันในค่ายหลังจากเรื่องขายไป๋หวู่ชางจบลงฉินจ่าเล่าให้หลิวชิงจื้อฟังถึงภารกิจที่ได้รับจากคณบดีหวังและการที่อาจารย์หลายท่านเข้าร่วมสืบสวนหลิวชิงจื้อครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนตอบเป็นไปได้ว่าดินแดนลับจันทราเย็นอาจมีช่องทางเข้าอื่น จริงๆช่วงนี้ในค่ายมีข่าวลือเกี่ยวกับองค์กรยมโลกมากมายทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานภัยพิบัติสูงสุดและสำนักกำกับดูแลต่างพบร่องรอยของพวกเขาหลายจุด ดวงตาคู่งามของเธอทอดมองออกไปไกลแต่ไม่ว่าจะอย่างไร เรื่องนี้ทั้งสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดและสำนักกำกับดูแลกำลังจับตาดูอยู่ พวกเราเป็นแค่นักศึกษาไม่ควรเข้าไปยุ่งมากนักเห็นหลิวชิงจื้อพยายามถอนตัวจากเรื่องนี้ฉินจะขมวดคิ้วถามเสียงเบาแล้วงานของอาจารย์ซื่อคงหลักครับหลังจากที่หัวหน้าแผนกอยู่กับเขามาหลายวันการคำนวณความเสถียรของช่องทางมิติใกล้เสร็จแล้วหรือยัง เรียกฉันว่าชิงจื้อหลิวชิงจื้อเสียงนิ่งฉินจ่าอึ้งไปมองสีหน้าเรียบเฉยของเธอด้วยความงุนงงแต่ว่าหัวหน้าแผนกหลิวชิงจื้อหลับตาลงไม่ตอบเอิ่มทำไมฉันต้องคิดมากด้วยฉินจะคิดในใจนึกถึงตอนที่เหยาจิงเคยขอให้เขาเรียกชื่อเล่นเช่นกันเขาก็กระแอม เบาๆชิงชิงจื้ออืมหลิวชิงจื้อลืมตาขึ้นพร้อมรอยยิ้มอาจารย์ซื่อคงมีความคืบหน้าดีน่าจะได้ผลภายในสองวันถ้าพบว่าช่องทางมีความเสถียรเราควรส่งคนไปสำรวจก่อนจะส่งทีมใหญ่เข้าไปสำรวจเหรอฉินจากขมวดคิ้วเมื่อได้ยินน้ำเสียงของเธอเขาส่ายหน้าไม่ได้คุณเข้าไปไม่ได้ฉันก็เหมือนกัน มันอันตรายเกินไป คนที่จับไป๋หวู่ชางมาได้ด้วยตัวคนเดียวจะกลัวอะไรหลิวชิงจื้อมองตรงมาที่เขาช่วงที่ฉันไม่อยู่ไม่รู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง แต่ต้องยอมรับว่าคุณพัฒนาขึ้นมาก็จริงๆ ตอนนี้คุณอาจจะแข็งแกร่งกว่าฉันแล้วด้วยซ้ำฉันไม่อยากล้าหลัง ฉันต้องเข้าไปในช่องทางมิตินั้น เธอเกือบจะพูดว่าคุณจะไปกับฉันไหมแต่ฉินจ่าพยายามโน้มน้าวขึ้นมาก่อนว่าผู้อำนวยการหลิวคงไม่อนุญาตตอนผมเจอท่านที่ค่ายท่านสั่งให้ฉันคอยดูแลคุณฉันก่อนจะพูดจบหลิวชิงจื้อก็ตัดบทฉันไม่ต้องการคนดูแลและฉันก็ไม่ใช่เด็กที่ต้องมีคนคอยดูแลด้วย ฉินจ่าอึ้งไปชั่วขณะใบหน้าฉายแววขันปนขืนใจอยากจะพูดว่าหัวหน้าแผนกอย่าดื้อนักจะได้ไหม บทที่แปดสิบเก้าภายในเต็นท์ทั้งสองต่างนิ่งเงียบมองหน้ากันโดยไม่มีใครพูดอะไรในที่สุดฉินจ่าก็ยอมแพ้เขาไม่อาจต้านทานดวงตาคู่งามของหลิวชิงจื้อได้เมื่อคิดว่าการเข้าสำรวจช่องทางมิติล่วงหน้าย่อมมีความเสี่ยงสูงแต่จะปล่อยให้เธอไปคนเดียวก็คงไม่ได้เขาจึงตัดสินใจ เอาเถอะฉันจะไปกับคุณดีมากหลิวชิงจื้อยิ้มพลางถามโกรธฉันหรือเปล่าจะโกรธคุณได้ยังไงล่ะครับฉินจ่าตอบพร้อมรอยยิ้มจริงหรือหลิวชิงจื้อเลิกคิ้วดวงตาเป็นประกายขณะเอียงคอมองเขาอืมเห็นท่าทางน่ารักของหลิวชิงจื้อฉินจะอดยิ้มไม่ได้เธอยื่นมือไปลูบขนแมวอาถรรพ์ที่เกาะอยู่บนไหล่ ดินแดนลับจันทราเย็นอันตรายขนาดนี้คุณพาเจ้าตัวนี้เข้ามาได้ยังไงกันแมวอาถรรพ์ไม่เคยเข้าใกล้หลิวชิงจื้อมาก่อนแต่มันก็ไม่โง่เห็นได้ชัดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับผู้หญิงคนนี้พิเศษอีกทั้งเจ้านายยังมีอาหารนับพันในแหวนมิติมันจึงกระโดดขึ้นไหล่หลิวชิงจื้อแล้วถูไถทันที เห็นแมวอาถรรพ์ทรยศไปอยู่กับหลิวชิงจื้อฉินจะได้แต่ส่ายหน้าอย่างจนใจมันกล้าหาญดีตอนที่ผู้อำนวยการหลิวใช้ดาบวิญญาณส่งฉันบินมันก็อยู่กับฉันตลอดพ่อฉันใช้ดาบวิญญาณส่งคุณบินหรือหลิวชิงจื้อขมวดคิ้วพลางอุ้มแมวอาถรรพ์ขึ้นมาครับท่านส่งฉันลงมาจากความสูงหมื่นเมตรฉินจ่าบ่นด้วยความขุ่นเคือง พอรู้เรื่องราวทั้งหมดหลิวชิงจื้อก็อดขำไม่ได้เดี๋ยวฉันจะช่วยพูดให้ ท่านพ่อทำแบบนั้นไม่ถูกต้องดาบวิญญาณนะไม่ใช่รถไฟเหาะรถไฟเหาะที่ไหนกันนั่นมันอาวุธสังหารชัดๆฉินจะคิดในใจขณะที่กำลังจะบ่นต่อจู่ๆคลื่นพลังมหาศาลก็แผ่ซ่านมาจากนอกค่ายตามด้วยเสียงระเบิดดังสนั่น ราชาฉินกวงกล้าดียังไงมาที่นี่คนเดียวไม่สนใจกฎของสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดหรือไรราชาฉินกวงหรือฉินจะสะดุ้งหยงรีบหดคอหลบคนผู้นี้แม้แต่ขนบดีหวังยังต้องระวังตัวเขาไม่อยากเผชิญหน้าด้วยเลยสักนิดหลิวชิงจื้อกลับไม่แสดงท่าทีกังวลไม่ต้องกลัวหรอก มีลุงเจี้ยนอยู่ถึงอีกฝ่ายจะเป็นยอดฝีมือระดับหกก็ไม่อาจก่อเรื่องในที่นี้ได้ ได้ยินเช่นนั้นฉินจะถึงนึกขึ้นได้เจี้ยนซินหลี่เป็นยอดฝีมือระดับหกของสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดมีเขาอยู่จะกลัวอะไรชิงจื้อเราออกไปดูกันไหมดีหลิวชิงจื้อพยักหน้าลุกขึ้นเรียกดาบวิญญาณออกมาแล้วหยิบอาวุธทรงกระบอกยื่นให้ฉินจ่า นี่เป็นอาวุธมาตรฐานของสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดระเบิดสายฟ้าห้าคำรบใช้วิชาเซียนวิถีสายฟ้าตราไว้พลังระเบิดเทียบเท่ายอดฝีมือระดับห้าเก็บไว้ป้องกันตัวนะดวงตาฉินจะเบิกโพลงเมื่อเห็นระเบิดสายฟ้าห้าคำรบของดีนี่นานี่มันระเบิดมือระดับสูง ชัดๆแถมอาวุธนี้มีพลังทำลายล้างเทียบเท่ายอดฝีมือระดับห้าฉินจะรับระเบิดมือมาด้วยดวงตาเป็นประกายพลางเขย่าลองน้ำหนักในมือนี่เป็นครั้งแรกที่ฉินจะได้เห็นอาวุธสมัยใหม่ในโลกนี้เขาจึงอดสงสัยใคร่รู้ไม่ได้ในโลกที่มีผู้ฝึกฝนพลังการใช้อาวุธสมัยใหม่อาจดูแปลกแต่สำนักงานภัยพิบัติสูงสุดได้ผสานวิทยาศาสตร์เข้ากับวิธีเซียนปรับแต่งอาวุธด้วยพลังวิเศษจนกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน การผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิธีเซียนเช่นนี้ช่างเป็นการประดิษฐ์ที่น่าทึ่งนอกค่ายเจี้ยนซินหลี่ที่ยังไม่ทันได้สอบสวนไป๋หวู่ชางกำลังยืนเผชิญหน้ากับราชาฉินกวงที่มายืนอยู่นอกค่ายฉินจ่าและหลิวชิงจื้อเดินออกมาพอดีได้ยินราชาฉินกวงพูดว่าหัวหน้าเจี้ยนคุณเป็นทั้งเจ้าหน้าที่ของอาณาจักรมังกรและยอดฝีมือวิถีเซียนฉันไม่ต้องการต่อกรกับคุณเพื่อให้เกิดความความขัดแย้ง คุณคิดว่าฉันเป็นเด็กสามขวบที่หลอกง่ายหรือเจี้ยนซินหลี่เยาะเย้ยพลางถามเสียงเข้มแล้วนักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์ที่หายตัวไปเมื่อวานล่ะอยู่ที่ไหนพวกเขาปลอดภัยดีหัวหน้าเจี้ยนไม่ต้องกังวลราชาฉินกวงยิ้มเย็นไม่ปฏิเสธว่าองค์กรยมโลกลักพาตัวพวกเขาไป หากหัวหน้าเจี้ยนไม่วางใจเราก็แลกเปลี่ยนกันได้ได้ยินมาว่าไป๋หวู่ชางอยู่ที่นี่ไม่ทราบว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ใดเขาเพิ่งมาถึงฉันยังอยากสอบถามอีกหลายเรื่องจะไม่มีการแลกเปลี่ยนใดๆทั้งนั้นเจี้ยนซินหลี่ตอบกลับเสียงแข็งพลางครุ่นคิดเขาเพิ่งซื้อไป๋หวู่ชางมาแต่ราชาฉินกวงกลับโผล่มาทันทีในค่ายต้องมีสายลับ แน่ๆราชาฉินกวงไม่แสดงความโกรธเพียงหันมามองฉินจะด้วยดวงตาลึกล้ำไม่คิดว่าเราจะได้พบกันเร็วขนาดนี้คุณทำสิ่งที่ฉันคาดไม่ถึงจริงๆฉินจะที่เพิ่งออกมาสะดุ้งโหยงตั้งใจจะถอยหลบราชาฉินกวงมาที่นี่เพื่อไป๋หวู่ชางเขาต้องรู้ว่าใครเป็นคนจับตัวหลบไว้ก่อนจะดีกว่า แต่ยังไม่ทันได้ขยับมือเล็กนุ่มราวหยกก็คว้าข้อมือเขาไว้จะทำอย่างไรดีล่ะทีนี้ฉินจะถูกหลิวชิงจื้อจับมือไว้ข้างหนึ่งอีกมือถือระเบิดสายฟ้าไว้เงยหน้าสบตาราชาฉินกวง คาดไม่ถึงหรือตอนที่คุณใส่ร้ายฉันวันนั้นฉันก็คาดไม่ถึงเช่นกันเจี้ยนซินหลี่ยิ้มพอใจเมื่อได้ยินคำท้าทายนั้นไม่เพียงคู่หนุ่มสาวจับมือกันหวานชื่นฉินจ่ายังกล้าพูดจาท้าทายยอดฝีมือระดับหกช่างกล้าหาญไม่เบาดวงตาของราชาฉินกวงเย็นเย็นเบียจ้องมองฉินจ่านิ่งก่อนเอ่ยแน่ใจหรือว่าต้องการเป็นศัตรูกับองค์กรยมโลก ฉันยืนอยู่ตรงนี้คุณกล้าทำอะไรฉันหรือฉินจ่าขมวดคิ้วพูดทั้งที่ใจเต้นระรัวนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาต้องแกล้งทำเป็นกล้าหาญต่อหน้ายอดฝีมือระดับหกมันน่าตื่นเต้นจนแทบบ้าแต่ความจริงแล้วราชาฉินกวงไม่อาจทำอะไรฉินจะได้ในตอนนี้จริงองอไม่เพียงมีเจี้ยนซินหลี่ที่อยู่ตรงนั้นแต่ยังมีกำลังของสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดคอยคุ้มกันอยู่ทั่วหากลงมือเขาคงไม่มีทางได้ผลที่ดี ราชาฉินกวงหันไปมองเจี้ยนซินหลี่อีกครั้งด้วยสายตาเย็นชาขออภัยหัวหน้าเจี้ยน ในเมื่อคุณไม่ต้องการแลกเปลี่ยนฉันก็ขอตัวก่อนแค่ไป๋หวู่ชางคนเดียวตายก็ตายไปทันทีที่เขาพูดจบเต็นท์กลางค่ายก็ระเบิดสนั่นคลื่นแรงระเบิดพัดกระจายไปทั่วทำลายเต็นท์โดยรอบ ผู้คนในค่ายส่งเสียงร้องโกลาหล แม้ฉินจ่าและหลิวชิงจื้อจะยืนห่างออกมาไกลแต่สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันทีองค์กรยมโลกสามารถลอบวางระเบิดในค่ายได้อย่างเงียบเชียบแสดงว่าพวกเขาแทรกซึมเข้ามาในสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดแล้วเต็นท์ที่ระเบิดนั้นเป็นที่ที่เจี้ยนซินหลี่ขังไป๋หวู่ชางไว้หรือเปล่า เจี้ยนซินหลี่โกรธจัดเมื่อเห็นความโกลาหลในค่ายแต่พอหันกลับไปราชาฉินกวงก็หายตัวไปแล้วแย่แล้วเจี้ยนซินหลี่ตวาดลั่นหน่วยแพทย์รีบมาช่วยคนเจ็บรวบรวมกำลังทั้งหมดทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานภัยพิบัติสูงสุดและสถาบันวิทยาศาสตร์ค้นให้ทั่วอย่าให้สายลับหนีรอดไปได้ บทที่เก้าสิบหลังผ่านไปกว่าสองชั่วโมงความโกลาหลในค่ายก็ค่อยๆสงบลงความเป็นจริงโหดร้ายกว่าที่คิดการระเบิดครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บกว่าสี่สิบคนครึ่งหนึ่งเป็นนักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ไป๋หวู่ชางก็จบชีวิตลงด้วยเช่นกันร่างถูกระเบิดแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเป็นจุดจบอันน่าเศร้าของยอดฝีมือระดับห้า ฉินจ่าและหลิวชิงจื้อช่วยกันกู้ภัยจนเหนื่อยล้าทั้งคู่ต่างเงียบงันไม่ว่าชาตินี้หรือชาติก่อนฉินจ่าไม่เคยเผชิญเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนภาพผู้คนร้องขอความช่วยเหลือร่างไร้วิญญาณนับสิบยังคงวนเวียนอยู่ในหัวไม่จางหายสิ่งที่ทำให้เขาทรมานใจที่สุดคือนอกจากไป๋หวู่ชางแล้วผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บล้วนเป็นผู้บริสุทธิ์ แม้ฉินจ่าจะไม่ใช่คนดีแต่เขาก็แยกแยะถูกผิดได้ชิงจื้อฉันไม่น่าพาไป๋หวู่ชางกลับมาเลยเขากระซิบพลางมองไปยังจุดที่เกิดระเบิดอย่าคิดมากเลยไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกหลิวชิงจื้อเอ่ยเบาๆฟ้าดินเป็นพยานองค์กรยมโลกสร้างความชั่วร้ายไว้มากมายสักวันพวกมันต้องได้รับการลงทัณฑ์ นั่นสินะดวงตาฉินจะฉายแววครุ่นคิดเขาสูดหายใจลึกก่อนตัดสินใจฉันจะออกจากค่ายทำไมล่ะหลิวชิงจื้อขมวดคิ้วด้วยความสงสัยราชาฉินกวงไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆเขาต้องกลับมาแน่ฉินจะตอบตามตรงเป้าหมายต่อไปอาจเป็นฉันแม้ว่าฉันจะปลอดภัยเมื่ออยู่ที่นี่แต่ก็จะนำอันตรายมาสู่ค่ายด้วย อย่าทำอะไรโง่ๆหลิวชิงจื้อขมวดคิ้วลังเลครู่หนึ่งก่อนยื่นมือมาจับมือเขาฉินจะตกใจเล็กน้อยก่อนยิ้มบางเป็นห่วงฉันหรือฉันใบหน้างามของหลิวชิงจื้อแดงระเรื่อก่อนเธอจะสงบสติอารมณ์ได้และกระชับมือแน่นขึ้นฉันจะไปกับคุณอย่างน้อยเราก็ดูแลกันและกันได้ ไม่ดีกว่าฉันไปคนเดียวจะสะดวกกว่าถึงเจอราชาฉินกวงเขาก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉินจะตอบอย่างมั่นใจหลิวชิงจื้อทำหน้าไม่พอใจก่อนจะถอนหายใจฉันจะไม่ห้ามแต่อย่าลืมสัญญาที่จะพาฉันไปที่ช่องทางมิติล่ะไม่ต้องห่วงฉันจะรักษาสัญญาถ้าคุณมีข่าวอะไร ส่งสารมาบอกฉันละกันฉินจะพยักหน้าหยิบแมวอาถรรพ์ที่กอไหล่อยู่ส่งให้เธอฝากดูแลเจ้านี่ด้วย ขณะที่ทั้งสองคุยกันอยู่นั้นเจี้ยนซินหลี่ก็เดินเข้ามาเห็นคู่หนุ่มสาวกระซิบกระซาบกันอย่างสนิทสนมเจี้ยนซินหลี่ชะงักเท้าลังเลว่าควรรบกวนดีหรือไม่ ดวงตาฉินจะเป็นประกายเมื่อเห็นเขาลุงเจี้ยนมาได้จังหวะพอดีเลยครับ ฉันกำลังจะไปหาลุงฉันก็มีเรื่องจะคุยด้วยพอดีไปคุยกันตรงโน้นดีกว่าเจี้ยนซินหลี่พยักหน้าพลางมองหลิวชิงจื้อด้วยสายตาประหลาดใจแม้เขาจะชอบแซวทั้งคู่แต่ไม่คิดว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาไปไกลถึงขนาดนี้แล้ว ต้องยอมรับว่าทั้งสองคนดูเข้ากันดีเหลือเกินหลิวชิงจื้อมองตามเจี้ยนซินหลี่ก่อนจะพยักหน้าอุ้มแมวอาถรรพ์แล้วเดินกลับเข้าค่ายอย่างเงียบๆเธอสัญญาว่าจะไม่ขัดขวางฉินจ่าก็ต้องรักษาคำพูดฉินจะมองตามร่างของเธอด้วยความรู้สึกซับซ้อนเขาไม่ได้โง่สังเกตเห็นว่าท่าทีของหลิวชิงจื้อที่มีต่อเขาเปลี่ยนไปมากนี่ทำให้เขารู้สึกสับสน เขาไม่เคยคิดจะผูกพันกับหลิวชิงจื้อแรกเริ่มเพียงต้องการพึ่งพาเธอเพื่อความอยู่รอดแต่ตอนนี้นี่จึงเป็นปัญหาเขาควรก้าวต่อไปหรือไม่พูดตรงๆหากเขาไม่ตอบรับความรู้สึกของเธอก็คงต้องอึดอัดกันไปอีกนานราวกับรู้ทันความคิดของฉินจ่าเจี้ยนซินหลี่ตบไหล่เขา เบาๆคนหนุ่มสาวไม่ต้องคิดมากชอบก็รับไว้ไม่ชอบก็ถอยห่างอย่าทำตัวกลางๆเป็นแค่เพื่อน มันไม่ดีนะรู้ไหมเจี้ยนซินหลี่พูดด้วยประสบการณ์อย่ามัวแต่มองไปคุยธุระกันดีกว่าลุงเจี้ยนมีอะไรจะคุยด้วยหรือครับฉินจะถามไม่อยากฟังคำแนะนำเรื่องความรักของอีกฝ่าย ฉันอยากให้คุณออกจากค่ายแต่อย่าเข้าใจผิด ไม่ใช่ว่าจะไล่คุณแต่อยากให้คุณเป็นเหยื่อล่อองค์กรยมโลกทำให้ฉันโกรธมาก เราต้องสั่งสอนพวกมันบ้างเจี้ยนซินหลี่อธิบายราชาฉินกวงเป็นคนอำมหิต ตอนนี้ไป๋หวู่ชางตายเพราะคุณเขาต้องไม่ปล่อยคุณแน่ในค่ายมีสายลับแต่ทางเรายังหาตัวไม่พบให้เราแซงทะเลาะกัน ฉันจะขับไล่คุณออกไปองค์กรยมโลกจะได้ไม่กล้าโจมตีคุณโดยตรงดวงตาเจี้ยนซินหลี่รีลงแล้วมาดูกันว่าจะมีสายลับกี่คนโผล่ออกมา ลุงเจี้ยนทำแบบนั้นไม่ได้นะครับฉินจะส่ายหน้าการล่อให้งูออกจากรูมันก็ดี แต่ตอนนี้ศัตรูอยู่ในที่มืดส่วนฉันอยู่กลางแสงที่สำคัญถ้าลุงต้องออกไปไล่ล่าพวกมัน แล้วใครจะปกป้องค่ายเห็นอีกฝ่ายไม่ปฏิเสธแต่กลับให้คำแนะนำเจี้ยนซินหลี่ขมวดคิ้วแล้วคุณคิดยังไง ฉันเพิ่งคุยกับหัวหน้าแผนกหลิวว่าจะออกจากค่ายเพื่อไม่ให้พวกมันมาโจมตีที่นี่เพราะฉันฉินจะยิ้มฉันจะไปคนเดียวไม่ต้องมีใครตามมา ไม่ได้อันตรายเกินไปเจี้ยนซินหลี่ปฏิเสธทันทีคุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของราชาฉินกวงสู้เขาคนเดียวไม่ได้หรอกจริงครับฉันยังสู้ระดับหกไม่ได้เลยต้องขออะไรจากลุงสักอย่างฉินจะพูดตรงๆพลางหยิบระเบิดสายฟ้าห้าคำรบออกมามีอาวุธที่แรงกว่านี้ไหมครับ เจี้ยนซินหลี่เห็นระเบิดสายฟ้าแล้วตะเบิกวิ่งก้าวคุณได้มันมาจากไหนหัวหน้าแผนกหลิวให้มาป้องกันตัวก่อนราชาฉินกวงมาฉินจะตอบตามตรงหลิวชิงจื้อเจี้ยนซินหลี่ขมวดคิ้วพูดอย่างแปลกใจนี่เป็นอาวุธมาตรฐานของสำนักงานภัยพิบัติสูงสุดควบคุมอย่างเข้มงวดไม่ใช่ของเล่นแม้แต่ฉันยังต้องลงทะเบียนถึงจะเบิกได้ เด็กคนนั้นได้มาจากไหนกัน ฉินจะมองไปทางเต็นท์ของหลิวชิงจื้อแล้วกระแอม เออฉันไม่รู้เหมือนกัน คงต้องถามเธอเองครับ ได้เดี๋ยวค่อยไปถามเธอทีหลัง เจี้ยนซินหลี่ขึ้นเส้นที่หน้าผากพยายามระงับใจไม่ไปถามตอนนี้ คุณต้องการอาวุธระดับไหน ยิ่งแรงยิ่งดีครับ ฉินจะตอบตรงๆ ขอให้ระเบิดระดับหกได้ผมก็ไม่ต้องกลัวแล้ว เจี้ยนซินหลี่ลังเลเมื่อได้ยินคำพูดอาถรรพ์นั้น มีอาวุธที่แรงกว่านี้อยู่ฉันเคยได้ยินหลิวอันบอกว่าคุณแข็งแกร่งทางกายภาพมาก แต่แน่ใจนะว่ารับมือไหว ต้องรับให้ไหวสิครับไม่งั้นก็ออกไปตายเปล่า ฉินจะทำหน้าเด็ดเดี่ยว ลุงไม่ต้องห่วงว่าผมจะรับไหวไม่ไหวขอแค่ให้ผมเถอะ กลัวแต่ว่าคุณหนูหลิวจะมาเล่นงานฉันน่ะสิ เจี้ยนซินหลี่ลังเลแต่ก็ล้วงลูกกลมที่เล็กกว่าระเบิดสายฟ้าห้าคำรบออกมา